สวัสดีค่ะ ช่วงคุยกับคนใจหมาวันนี้เราจะมาพูดถึงการออกกำลังกายสมองของสุนัขกันนะคะ วิธีพวกนี้เนี่ยมันช่วยได้สำหรับสุนัขที่มีพลังงานสูง หรือว่าสุนัขที่เกิดมาเป็นสายพันธุ์ที่ต้องใช้จมูกเป็นส่วนใหญ่อย่างเช่นบีเกิลเป็นต้น อ่า แล้วก็เหมาะกับสุนัขที่ ป่วยด้วยที่แบบออกกำลังกายมากไม่ได้ ไม่สามารถขยับมากได้ เพราะว่าเพิ่งจะผ่าตัดมา แต่ก็ยังต้องการการออกกำลังกายในชีวิตของเขามั่งนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เหมาะเลยก็คือลูกสุนัขที่แบบว่า alert เล่นเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย เราให้อาหารเขาหรือเราฝึกวิธีนี้ของเขาก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการออกกำลังกายเขาไปในตัว อย่าลืมนะคะว่าการออกกำลังกายสุนัขเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ออกกำลังกายของร่างกายอย่างเดียว แต่มันรวมไปถึงการออกกำลังกายสมองของเขาด้วยนะ วิธีพวกนี้เนี่ยเราเป็นการดึงธรรมชาติของเขามาใช้กันหมดเลยค่ะ นั่นคือการใช้จมูกของเขานั่นเอง สุนัขเกิดมาพร้อมกับจมูกที่ดีมาก แต่คนส่วนใหญ่เนี่ย อย่าว่าคนส่วนใหญ่เรียกว่าเกือบทุกคนเลยดีกว่า มักจะไม่ยอมให้สุนัขใช้จมูกของเขานะคะจำไว้นะว่าลูกสุนัขเนี่ยเกิดมาวินาทีแรกที่เขาตื่นมาบนโลกนี้เนี่ยเขาเริ่มใช้จมูกเขาเป็นอวัยวะส่วนแรกในการที่จะหาเต้านมแม่ของเขานะคะเขาแม่ของเขาเนี่ยจะไม่มีการเดินมาแล้วเอาเต้านมเขาเนี่ยอัดอัดใส่ปากหมา เขาจะนอนอยู่เฉยๆแล้วลูกสุนัขมีหน้าที่ในการดมหากลิ่นเต้านมของแม่เขาเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นธรรมชาติของสุนัขที่เราควรที่จะส่งเสริม แล้วก็ ใช้มันให้มากที่สุดนะคะ ทีนี้เนี่ยพอเรามาอยู่กับคนเนี่ยเราจะทำจะจัดการกับวิธีพวกนี้ยังไง เราใช้ได้โดยการเอาอาหารเม็ดทั่วไปนี่แหละ เนาะถ้าให้ดีเม็ดใหญ่หน่อยก็ได้นะคะ หรือถ้าไม่ได้เม็ดเล็กก็อาจจะ อย่าเพิ่งให้เยอะนะ และอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่เราต้องการใช้เลยก็คือสนาม อืม ทีนี้เนี่ยวิธีการให้อาหารของเรานะคะ เราก็คือจะหย่อนอาหารเม็ดเนี่ยอยู่ในสนาม สามสี่ เม็ดสำหรับสุนัขที่เพิ่งเริ่มวิธีพวกนี้นะคะ เขาจะยังหาไม่เจอ หาไม่เป็น เพราะทุกทีไม่เคยหานี่ ทุกทีมีชามข้าววางให้กินเลยไม่ต้องหาเลย อะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ยเราอาจจะใช้วิธีโยนออกไปก็ได้ เพื่อให้เขาไปหา เขาอาจจะเห็นด้วยตาว่าอาหารมันตกตรงนี้นะ แต่ถ้าเกิดเขาหาไม่เจอ สุดท้ายเขาก็ต้องใช้จมูกอยู่ดีนะคะ ยังไงมันก็เป็นการเหมือนคิดว่าเป็น บทเริ่มต้นของการใช้จมูกของสุนัขดีกว่านะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะลองทำให้ดูนะคะกับเนโรสุนัขที่เอามาฝากฝึกที่บ้าน เหยื่อของเราวันนี้นะคะ คือเด็กชายเนโร เนโรมาฝากฝึกที่บ้านเนาะหมาเป็นหมาพลังงานเยอะ ถ้าเขาได้ออกกำลังกายไม่เพียงพอ ไอ้นี่ก็จะทำลายข้าวของ วันนี้เราก็เลยจะมาให้อาหารกับน้อง โดยการฝึกสมองเขาไปด้วยนะคะ อาหารเม็ดที่เราใช้เนาะหมาอยู่นี่แล้ว พื้นสนามพร้อมแล้ว ถ้าวางตอนนี้เลยเนี่ยหมามันก็จะเห็นใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราจะโยนหนึ่งชิ้นออกไปก่อน อุ้ยโยนไม่ไกลเลย นี่ครับ อ่ะโยนไปอีกชิ้นหน่อย นั่นนั่น แล้วเราก็โปรยที่เหลือ แล้วให้หมาหา เก่งมาก เก่งครับ เก่งมากเหลือชิ้นหนึ่ง ทีนี้หมาหาชิ้นนั้นไม่เจอเราจะไม่มีเราจะไม่มีการชี้ให้เขาเห็นนะคะว่านี่ไงอาหารอยู่นี่ไงอู้เก่งจังลูก เก่งจังครับเก่งจังครับ แต่เราจะช่วยเขาได้นะคะโดยการช่วยเขาหาเนาะสมมุตินะอันนี้คืออาหารมันหมดแล้วสมมติตรงนี้ไม่มีอาหารอยู่ใช่ไหมเราจะไม่ชี้เขาดูว่านี่ไงอาหารอยู่นี่ไงนึกออกไหมแต่เราจะทำการเหมือนใช้มือเราเนี่ยในการช่วยหารอบๆแถวนี้ไหมอยู่ตรงนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะมาสนใจแถวๆนี้ใช่ไหมพอเขาสนใจเดี๋ยวจมูกเขาจะนำพาเขากลับไปหาจุดที่มันมีอาหารเองนะคะ ลองกลับไปใช้ดูนะคะอาจจะไม่ได้ผลในรอบแรกเลยคือหมาอาจจะหาไม่ครบทุกเม็ดหรือหมาอาจจะหาไปสักพักนึงแล้วเบื่อแล้วก็ไปทำอย่างอื่นไม่เป็นไรค่ะถ้าเขาเลิกเลือกที่จะออกจากการ เกมเล่นเกมตรงนี้ของเราเนี่ยเราก็ปล่อยเขาไปค่ะเราเก็บอาหารขึ้นหมาจะไม่ได้อาหารในชามอีกต่อไปนะคะเขาต้องเรียนรู้ว่าเขาต้องทำอะไรบางอย่างเนาะเพื่อให้ได้อาหารพวกนี้มาซึ่งเราก็ต้องการให้เขาใช้จมูกนี่แหละในการหาของเขานะคะก็หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยให้หลายๆคนมีเทคนิคมีไอเดียเพิ่มขึ้นในการเล่นหรือทำกิจกรรมกับน้องหมาเพิ่มเติมนะคะ ใครมีคำถามหรือคอมเมนต์อื่นเพิ่มเติมทิ้งไว้ที่ลิงก์ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยอยากให้แนทพูดถึงหัวข้อไหนก็ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ